สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สบายกันดีไหมคะ วันนี้เรามีอีกลุคนึงที่เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสมาฝากกันค่ะ สีที่เราใช้ในวันนี้ก็มี 3 ตัวค่ะ คือมีสีฟ้า สีใสที่เราใช้เป็น base coat และ top coat แล้วก็เป็นปากกาที่เป็นสีเงินเงินนะคะ ชื่อสีแต่ละสีเนี่ยเขียนไว้ที่ด้านล่างของหน้าจอให้แล้วนะคะ เริ่มเลยคือใช้สีใสๆนั้นทาเป็น base ก่อนนะคะ แล้วรอให้แห้งแล้วก็ใช้สีฟ้าทาให้ทั่วค่ะ จากนั้นค่อยนำปากกาที่เป็นสีเงินเนี่ยค่ะมาเขียนรูป snowflake เข้าไป ปากกาตัวนี้เราซื้อมาจาก eBay อ่ะไม่มียี่ห้อก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรสีอะไร ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 2 เหรียญถึง 3 เหรียญนะคะ ที่เมืองไทยแนะนำว่าถ้าอยากได้ปากกาหัวเล็กๆแบบนี้เนี่ยนะคะ ให้ไปที่ประตูน้ำเพราะเราเคยเห็นว่ามันมีขายอยู่แต่ในเรื่องของราคาเนี่ยไม่รู้ว่าเท่าไหร่จริงๆ จากนั้นก็ตามด้วย top coat ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้เล็บของเพื่อนๆดูเงางามแล้วก็อยู่ติดทนได้ตลอดทั้งอาทิตย์เลย แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะคะสำหรับเดือนนี้ทั้งเดือนเราก็จะลงวิดีโอแบบนี้ทุกๆวันค่ะ ถ้าเพื่อนๆ subscribe เราจะได้เจอกันทุกวันไงคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชม แล้วเจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ